กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนนะคะว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงมีฝนไปจนถึงประมาณต้นเดือนหน้าโดยให้หลายส่วนนะคะเตรียมพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างที่อาจต้องเจอเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงในอ่าวไทยค่ะ ประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างโดยระบุว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและก็ภาคใต้ตอนล่างสู่ทะเลอันดามันระหว่าง 25 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ค่ะประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้คาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยซึ่งจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสรวมไปถึงกระบี่ตรังและก็สตูลขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนที่ตกสะสม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงค่ะโดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็ติดตามประกาศจากกรมอุตุ ด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะโดยมีการประเมินสถานการณ์นะคะว่าพื้นที่ต้องเฝ้าระวังฉับพลันและเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากอย่างเช่นจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะให้เตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือฝนที่จะตกตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 พฤศจิกายนนี้ค่ะ